สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวกับป้าปูเหล่าค่ะวันนี้ป้าปูมีเมนูแกงส้มค่ะ คิดไรไม่ออกค่ะทำแกงส้มกินกันค่ะ แล้วก็ลูกตอโดง แล้วก็ปลาเค็ม แล้วก็ลูกเนียงอ่อน ลูกพายซื้อมาหลายวันแหละลูกเนียงอ่อนเพิ่งได้กินนี่ก็ป้าปูแกงส้มหัวปลาอินทรีค่ะ หัวปลาอินทรีสดป้าปูแกงส้มลูกพายซื้อมาให้มันกันแช่ไว้ในช่องฟิตหลายวันแหละเพิ่งได้มีโอกาสแกงค่ะ วันนี้ป้าปูแกงส้มด้วยนี่ค่ะน้ำแกงส้มจากครัวไทยๆ1 ขวดนี้250 กรัมนะคะ150 กรัมแกงได้จานนึงนี่ค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ แกงง่ายๆแกงง่ายๆคือเทน้ำแกงส้มนี่ลงไปในหม้อแล้วก็เติมน้ำ1 ขวดนี้ แล้วก็พอเดือดปุ๊บใส่ปลาใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ ตามใจชอบใน1 ขวดนี้มันมีน้ำส้มเครื่องแกงกะปิครบอยู่ในนี้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากกินรสชาติเพิ่มเติมก็ตามใจชอบค่ะ แล้วก็ลูกตอดองจากครัวไทยๆค่ะ นี่ค่ะ จากครัวไทยๆน้ำแกงส้มก็จากครัวไทยๆนะคะ แกงได้1 จานนี้รสชาติดีมากค่ะป้าปูไม่เติมอะไรเลยค่ะอร่อยมาก ชิมก่อน ได้แรงออกไม่ต้องเติมไม่ได้เลยยกหัวปลาก่อนแล้วค่ะน้ำแกงส้มจากครัวไทยๆขนาด250 กรัมราคา79 บาทนะคะและนี่ก็ลูกตอดองจากครัวไทยๆเหมือนกันใครสนใจผลิตภัณฑ์จากครัวไทยๆเข้าไปดูใต้คอมเมนต์ป้าปูได้เลยค่ะป้าปูมีช่องทางการสั่งซื้ออยู่ค่ะใครสนใจก็ทักโดยตรงไปทางเพจเลยค่ะอร่อยอร่อยค่ะ แกงง่ายสำหรับคนที่ไม่คลอกเบื่อทำเครื่องแกงส้มไม่เป็นซื้อสำเร็จไปเลยค่ะ แกงง่าย รสชาติก็ดีน้ำแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองค่ะ จากครัวไทยๆกินกับลูกตอดองข้าวกันดังครกเซตนี้สั่งไปเลยแกงส้มต้องกินกับปลาเค็มค่ะ ข้าวกันนี่ถ้วยนึงนี่กิน2-3 คนได้เลยค่ะ แกงกินครัวเล็กๆกินได้เลยทำง่าย รสชาติกลมกล่อม ใครอยู่หอพักบ้านห้าไม้ครอกเบื่อ จังไปแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ แกงง่ายสะดวก ผลิตภัณฑ์จากครัวไทยๆและไทยทูยูส่งทั่วไทยทั่วโลก มีเมนูหลากหลายให้เลือกกินค่ะข้าวไปลงเลย ลูกตอดองลูกตอซด ปลาทรงปลาส้มแล้วก็ของเขายังหนึ่งเพค่ะ ใจกิน สามีพอได้มิ้นกันแล้วตกขึ้นทางลูกตอดองทางลูกเนียง ทางลูกเนียงอ่อน อ่อนได้แรงลูกเนียงนี่ ลูกตอดองก็ร้อยมากค่ะ เม็ดใหญ่แก่ เม็ดแน่น ไม่พองไม่พลุย แก่ทุกเม็ด ได้แรงออก อร่อยมาก เมนูนี้ป้าปูต้องเติมข้าวค่ะ ตักข้าวมา แต่เดี๋ยวต้องไปเติมนักจานก่อนเลย มาแหละ เมนูแกงส้มกินได้ไม่เบื่อค่ะ กินได้ทุกวัน เป็นเมนูหลักของคนใต้บ้านเราค่ะ แกงส้ม แกงส้มแกงพุงปลาร้อน ขออนุญาตซดน้ำค่ะ คืออร่อยมาก อร่อย อร่อย เสียดายข้าวหมดซะแล้ว ลองไปเติมลักไม่กันแล้ว อย่าลืมค่ะ ใครสนใจลูกท้อดอง หรอยๆ เม็ดแน่นๆ ตาโตๆ สั่งได้จากครัวไทยๆ ค่ะ นี่น้ำแกงส้มจากครัวไทยๆ และไทยทูยูนะคะ ใครอยากกินสั่งได้เลย แกงง่ายค่ะ น้ำหนัก 250 กรัม ราคา 79 บาท แกงง่าย บ๊ายบาย